สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมา วิเคราะห์กราฟให้นะครับ อัปเดตครับกราฟให้สักหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ เหรียญ Link เลยนะครับ L I N K U S D T นะครับตัวนี้ ถ้าใครคุ้นเคยกับ รูปนี้นะครับ ก็คือน่าจะเห็นหน้าเพจใน Facebook นะครับ ก็คือจะเป็น กราฟของ Link นะครับ ที่เป็นที่ผมตีเส้นแล้วลูกศรแล้วก็จึ๊กๆลงมาอย่างนี้ ตอนนั้นที่ผมโพสต์เนี่ยมัน จะอยู่ช่วง เดือนเจ็ดเดือนแปดนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงระหว่าง August July August ประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้แหละ นะครับ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นนะครับว่า มันมี นะครับที่เตือน มีบอทมีบอทคอยเตือนให้นะครับ ตัวนี้ ให้ซื้อที่ราคา เจ็ดถึงหก เจ็ดถึงหก ดอลลาร์ ก็คือช่วงนี้นะครับ ช่วงแกปราคาตรงนี้ นี่ เจ็ดถึงหก ดอลลาร์ ก็คือตัวนี้ ก็คือลงมา ช่วงนี้ ที่ผมให้บาย นะครับในบอทก็ถ้า นั้นก็จะประมาณถ้าพีคขึ้นมาพีคสุดๆก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้ราคาไส้เลย ก็ทีนี้เรามาดูนะครับ แนวโน้มเป็นยังไง ลิงก์เนี่ยจะ sideway มาประมาณ อืม นานนะครับ ตั้งแต่ลงมา จาก all time high ลงมาต่ำสุดครั้งแรกเนี่ยที่ ห้าดอลห้าสิบ นะครับ all time high จะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ดอลตีไปกลมๆ ห้าสิบสาม ดอล ลงมาอยู่ที่ <laughs> เหลือ ห้า ดอลนะครับ ลงมาต่ำที่สุดตรงนี้ ก็คือวันที่ แปด เอ่อ แปด เมษา ไม่ใช่ แปด เมษา แปด พฤษภาคมนะครับ ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง ทีเนี้ย กราฟมันก็วิ่งแบบฟันปลาก็คือ sideway นะครับ sideway ก็ ตึ๊กขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบ box to box นะครับ ก็คืออยู่โซนนี้มาสัก ห้าร้อย ยี่สิบเก้าวันนะครับ ห้าร้อยยี่สิบเก้าวันก็ไป เกือบสองปีอะนะครับ ปีกว่าๆ ทีนี้เรามาดูจุดสำคัญ ของลิงก์ตอนนี้ ลิงก์ตอนนี้นะครับ พีคไปเมื่อเช้านี้อยู่ที่ เก้าดอลเจ็ดสิบห้าเซนต์ นะครับ ก็คือราคาตรงนี้ ที่น่าสนใจก็คือ มัน break out ไปแล้วนะครับ ก็คือมันแหย่ขึ้นไปแล้วก็คือมันมันโผล่หัวเหนือน้ำขึ้นมาแล้วอ่ะ นี่คือสัญญาณที่ดีนะครับ สำหรับ break out จากแนวต้านที่อยู่ตรงนี้มาเกือบสองปี ปีครึ่งประมาณนี้ เนี่ยเบรกขึ้นมา แล้ว volume ก็ pick up ด้วยนะ มี volume เข้าด้วย ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ สวยมากๆสำหรับลิงก์ Target สำหรับตัวนี้ผมมองไปที่ อย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆเนี่ย ผมมองที่ สิบสี่ ดอล ในระยะกลางๆนะครับ แต่ถ้า วี ไอ ผมว่าขึ้นไป test เนี่ยยี่สิบห้าบวก แต่ถ้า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  bull run ปีหน้านะครับ มองไปที่ bull run ปีหน้าเนี่ย ผมว่ามันมันน่ามา ซึ่งมันเป็นโซนที่ควรจะเก็บซื้อสะสมนะครับโซนนี้ แต่ถ้าใครซื้อตั้งแต่เนิ่นๆ ตรงนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ดี เพราะถ้าเราซื้อเนิ่นๆ เราก็ ถือไว้เรื่อยๆ แล้วก็เอาไป staking เราก็จะได้มูลค่าของเหรียญเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์เพิ่มประมาณนี้นะครับ ก็ถือไว้ประมาณ นะครับสำหรับลิงก์ก็จะประมาณนี้ ทีนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมโพสต์บ่อยๆ หน้าเพจเลยก็จะเป็น BLZ นะครับ BLZ เนี่ยวิ่งดีมาก ผมบอกเลยว่าโคตรดี กราฟก็จะคล้ายๆกันกับลิงก์แต่ว่าจะแบบ กราฟมันจะสวิงแรงกว่านะครับ ถ้าถ้าเปรียบเทียบจากเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นนะครับ เมื่อ สี่ วันวันที่ สิบแปด นะวันที่ สิบแปด ก็ประมาณ สี่ วันที่แล้วเนี่ย นะครับ เห็นไหมมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ ก็คือ bot ผม set bot ไว้เนี่ยให้ buy ลงไป ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า เซนลงมานะครับ ให้ buy นะครับ ก็คือจะเป็น โซนนี้นะครับ ซึ่งโซนนี้มาจากไหน มาจาก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ครับ โซนทอง Golden Ratio นะครับ ไส้เป๊ะ ไม่มีขาด ไม่มีเกินพอดีแบบเป๊ะๆนะครับเนี่ย แล้วดูถ้าเราซื้อได้ไส้ใช่ไหม ซื้อได้ไส้ปุ๊บ peak ขึ้นมา สี่วันต่อมามัน peak ขึ้นมาที่ ยี่สิบ เซน ยี่สิบ เซนก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประมาณ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือเข้าล้านหนึ่งก็ได้ แปดแสน อะ อะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าคิดแบบตัวเลขง่ายๆ โลภๆหน่อย วิ่งดีนะครับตัวเนี้ยกราฟก็ทรงผมว่าทรงใช้ได้นะครับ ไม่ ไม่ถึงกับว่าสวยมากอะไร แต่ว่าถือผมถือว่าใช้ได้แล้วผมสัง ผมซื้อ spot มานะผมสังเกตว่ากราฟมัน มันสวิงแรงดีอะ แล้วถ้าเล่นก็เล่น future ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ผม ตั้งแต่ช่วงขาลงมาผมจะเน้น spot เป็นหลัก ซึ่งถ้าใครที่ตามผมมา จะรู้นะครับว่าเราควร ที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์การเทรดของเราเนี่ยตาม cycle ของ Market คือตอน bull run เราเล่น future กันเนี่ยแบบสนุกมาก เพราะอะไรมันสวิงแรง สวิงขึ้นลงแรง volume เยอะก็คือเรา get in get out ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นช่วงขาลงเงี้ยเราก็ทราบดีว่ากราฟมันจะเฉื่อยแล้วก็นิ่ง คือเข้าไปก็เล่นลำบากถ้าไม่ถ้าไม่เข้าไม้หนักนะครับสำหรับ future ส่วนเป้าผมผมยังมองที่อาจจะขึ้นไปถึง สามสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ในระยะกลางๆ หรือว่ายาวๆผม ซึ่งผมถือ spot แล้วเอาไปปล่อย staking ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ได้ ก็ก็ได้ก็ดีกว่าถือไว้เฉยๆอะไรเงี้ย ครับทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นพี่ใหญ่ ผมได้กลิ่นว่าพี่ใหญ่กลับมาแล้วนะ <laughs> btc นะครับ btc เนี่ยขึ้นมาที่ สามหมื่น ตอนนี้ ทรงสวยมากครับ ทรงสวย สวยของผมนี่ก็คือเราสังเกตมันดันแนวต้านตรงนี้มาหนึ่งรอบสองรอบ รอบที่สามเนี่ยมีโอกาสผ่านสูงนะครับ รอบที่สามเนี่ยก็คือรอบที่กำลังขึ้นมาอยู่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็คือ สามหมื่นเนี่ยโอกาสผ่านขึ้นไปเนี่ยสูงมาก ถ้าผ่านขึ้นไปตรงเนี้ยผมมองอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน เป็นอย่างต่ำนะครับ นั่นคือ เป้าแรก แต่ สำหรับผม ผมว่ามันอาจจะไปไกลกว่านั้น <laughs> อันนี้คือเป้าแบบ ดัดๆเลยนะ เป้าแบบ เออแบบรีบอะ ประมาณเนี้ย แต่ถ้าถือ spot ผมถือ spot มาเนี่ย มัน มันไม่จำเป็นต้องรีบขายอะในเมื่อเรารู้ว่า long run อะมันควรจะไปมากกว่านั้น หรือทำ all new all time high ที่เขาว่ากันจะไปถึงแสนนะครับ อันนี้ก็ all time high รอบที่แล้วก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน จาก สามพัน ดอลนะ จากที่มันลงไปประมาณ สามพันแปดร้อย ก็คือ panic โควิดตรงนี้ นะครับ แล้วก็วิ่งไป หกหมื่นเก้าพัน ซึ่งไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ตอนที่มันลงมาเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยแหยงเลยกลัวนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นนักลงทุนนะครับ เราต้องกล้า กล้ากล้าที่จะ เข้ากล้าที่จะเทรด ไม่งั้นเราก็ กลัวที่จะกำไรด้วย ถ้าเรากลัวที่จะจะจะซื้อนะครับ แล้วก็ตรงที่นี้ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับว่าผมเข้าราคาเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น ลงมา ต่ำกว่า สองหมื่น ลงมามาจากไหนนะครับ ถ้าเรามองกราฟง่ายๆเนี่ยก็คือมันลงมาเนี่ยช่วงโซนเนี่ยผมก็ทยอยเก็บเรื่อยๆนะครับสำหรับ btc ก็มีถือฟิวไอฟิวเอ่อฟิวเอ่อไม่ใช่ future margin นะครับใน Bitfinex ก็ถือ margin ด้วยนิดหน่อย แต่ส่วนหลักๆจะเป็น spot นะครับ ผมว่าคือลงมาโซนเนี้ยมันมันไม่ต้องคิดเยอะในความคิดผมนะ เพราะอะไรกราฟนะครับ มันลงมา test all time high เก่าที่ สองหมื่น ก็คือปีสองจากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเส้นขาวๆเนี่ย มาเปลี่ยนสีให้ก็ได้จะได้มองเห็น สีชมพูนะครับเนี่ย เนี่ยเส้นเนี้ยลงมา แค่นี้นะครับ แล้วแล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือมันลงมาจากยอดเนี่ยเท่าไหร่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มี rebound เลย คือมี rebound นิดหน่อยตรงเนี้ยก็เป็น เอ บี ซี นิดหน่อย แต่มันไม่ได้แบบเป็น rebound ที่แบบจะเปลี่ยนเทรนอ่ะ ก็คือ rebound แบบ แบบเนี้ยผมเรียกว่าคน ที พี short นะครับ มันก็จะเด้งอย่างนี้แหละ สุดท้ายมันก็ลงต่อเพราะมันเป็นมันมันมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับ เนี่ยผมก็ทยอยซื้อไว้ ซื้อซื้อซื้อ ผมก็บอกนะครับว่าในข้างในกลุ่มข้างหน้าหน้าเพจนะครับ ทยอยซื้อ spot ไปมันไม่เสียหายหรอก คือถ้าคุณซื้อ spot ใช่ไหม มันไม่มีล้างพอร์ตอยู่แล้ว อย่างมากก็คือลงไปอีกอะไรเงี้ย แต่บางคนมันก็จะมีประเภทแบบที่ว่า เออ อยากได้ราคาไส้ อยากได้ราคาดีรอ รอ dip มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็อยากจะพูดแค่นี้แหละครับ ก็ไปคิดดู แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนนำไปใช้การเทรดของตัวเองดูนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีบอทเตือนบอก ซึ่งเป็นบอทไม่ได้บอท automatic นะครับ เป็นบอทที่ผมเซตมือขึ้นมานะครับ เนี่ย อย่างนี้นะครับ ลิงก์ก็บอกครับ ลิงก์ก็บอก ลิงก์ก็มี ก็มีคุยกัน อย่างนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไป ช่วงนี้ผมยุ่งมากนะ เอาจริง ยุ่งเรื่องบ้านตัวเองที่กำลังใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็ยุ่งเรื่องที่ที่เคยโพสต์บอกไปนะครับ ว่าจะทำอสังหา ก็เริ่มทำอยู่ครับ เริ่มกำลังได้ที่มาแล้วก็เริ่มแบ่งล็อก แล้วก็หาที่เพิ่มประมาณนี้ครับ คือเหนื่อยครับ ช่วงนี้ เหนื่อยจริง แทบไม่ได้ไปไหนเลย แต่ก็สนุกครับ สนุก ได้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่เบื่อดี โอเคครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ